โอ้โห
ร้องเพลงนะ
ร้องให้เป็น
เป็นหยัง
ให้มี เนื้อเพลง
หมูตรงนี้เนื้อเพลงบ่
อืม ให้มี ให้มี เนื้อเนื้อเพลง
อ๋อมันคือบ่
ลูกพ่วงอยู่ข้างใน
ต้องการแบบเนื้อเพลงนำ
แม่นเดี๋ยวลองถือกันนี่ ส่งทาง ยูทูบ ให้อ้ายไหมให้เบิ่งได้
คือขึ้นบ่
นางฟ้า ดาพิษ นางฟ้าดาพิษ
น้ำมันเอาที่ใส่น้ำมันแดง
ร้องสดบ่ได้บ่นักร้องจริงเขาเจ้าร้องสดเด้
จาก
ร้องบ่ได้นะ
อืมเนื้อ มีเนื้อเนื้อเพลง ร้องจาก ร้องจากโทรศัพท์เนื้อเพลงนี้
ด้วยตาเป็นปีบ่
ยังยังยัง ยัง